We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอเสนอสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์นะฮะและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ สอง นะครับที่ผมนั้นจะมาทดสอบการผ่ากรองอีกครั้งหนึ่ง และรอบนี้ก็จะนำผลงานที่ผ่าในคลิปที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปแล้วรอบนี้ผมจะมาคุยรายละเอียดถึงว่าส่วนประกอบของตัวกรองเนี่ยมันเป็นอะไรและมีอะไรบ้างนะที่มันเป็นองค์ประกอบในตัวกรองแล้วความสำคัญมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปกันดีกว่านะฮะ มันจะไอ้นี่ก็ไม่ได้ไงเพราะว่า <laughs> กรอง KUBOTA มันเกิดการเอ่อเขาเรียกว่ามันไหม้อะใช่ไหมอ่าเนี่ยรอบรอบที่แล้วนะครับมันจะไหม้แบบนี้ครับ พอมันไหม้อย่างเงี้ยปุ๊บผมก็เลยต้องไปซื้อลูกใหม่มา <laughs> ลงทุนกันน่าดูนะฮะ ผมก็เลยไปซื้อลูกใหม่มาเพื่อที่จะให้มันแบบเท่าเทียมกันหน่อยว่าเออ เพื่อให้กรองมันดูแบบสะอาดสะอ้านหน่อยนะฮะเนี่ยผมไปซื้อลูกใหม่มาเดี๋ยวเรามาผ่าลูกนี้กันดูแล้วก็มาดูองค์ประกอบกันดีกว่าว่าในกรองลูกนี้หรือกรองทุกลูกที่มีอยู่ไอ้ กรองทุกลูกที่ที่ขายอยู่เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยของทั้ง John Deere ทั้ง Newholland ทั้ง YANMAR แล้วก็ KUBOTA เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะฮะไปเดี๋ยวผมไปเรียกช่างให้มาตัดกรองก่อน กรองลูกนี้ก่อนตัดให้สะอาดให้เลี่ยมเลยไปจ้ะ
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.
A few moments later.
นี่คือเสื้อกรองนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกก่อน หลังจากตัดเจ้าตัวกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ สภาพออกมาอย่างที่เห็นนะครับผมก็ได้ชิ้นส่วนที่มันแยกออกมาก็คือกระดาษกรองแล้วก็แกนของกรองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าเรามาดูใกล้ๆนะนี่ อ่ะ นี่คือแกนของกรองนะครับแล้วก็มีรูอยู่เนี่ยรูอยู่ตรงนี้ คือน้ำมันจะไหลเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไหล เข้ามาอย่างกรองแล้วเข้ามาอย่างแกนนี้นะครับเพื่อที่จะกรองนั่นเอง เนี่ยก็อยู่สภาพนี้ พอเราตัดบนตัดล่างเสร็จนะฮะอยู่ก็อยู่สภาพนี้เราตัดบนออกตัดล่างมา ชึบนี่ฮะในสปริงวาล์วก็จะ อ่าเดี๋ยวมาให้ดูสปริงวาล์วใกล้ๆ เนี่ยพอวาล์วมันเปิดครับเนี่ยมันก็จะยัน เห็นนะ ปึ๊บ สปริงกดขึ้นเห็นไหม พอ พอสปริงมันกดเนี่ยผมกดผมกดอยู่ ตรงนี้มันก็จะเปิดกว้างพอปิดปุ๊บ เนี่ย อันนี้คือปิดวาล์ววาล์วปิดมันไม่ดันอันนี้กรองไม่ตันมันก็จะเข้าสู่กระดาษกรองฮะ พอกรองตันปุ๊บ ก็น้ำมันมันก็จะดันออกทางนี้ pressure ของสปริงอ่ะค่าความสปริงมันก็จะทำงานมันจะดันออกมาเนี่ย มันจะดันน้ำมันก็จะไหลเข้าโดยที่ไม่กรองนั่นเองนะครับ อ่ะ นี่ก็คือแกนของกรองครับก็จะมีรูอย่างนี้เนี่ย รูหลายๆรูอยู่ตรงนี้ นะฮะ อ่า ทีนี้เรามาดูผ้ากรองสิ่งนี้แหละที่ สิ่งนี้แหละที่กรอง ให้กรองน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเครื่องของเราสะอาดนะครับถ้าสิ่งนี้ตัน กรองมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะจ๊ะ ผมก็จะวัดความยาวของโต๊ะก่อน ตัวนี้เมตรยี่สิบเอ็ด อ่ะตัวนี้ เมตรยี่สิบเอ็ด อ่าเมตรยี่สิบเอ็ดบวกกับ สามสิบหก อ่าก็เป็นเมตรห้าสิบเจ็ดสำหรับกระดาษกรองตัวนี้ความยาวอยู่ที่เมตรสามสิบเจ็ดนะครับ ความสูงของกระดาษกรองอยู่ที่สิบเอ็ดเซนติเมตรทีนี้ เรามาดูอันที่มันหนาๆกว่าเพื่อนเนี่ย ผมเห็นของ YANMAR นี่หนามาก ดูแกนไส้ในของ YANMAR นะ เนี่ยดูแกนในของ YANMAR ครับ อ่า แล้วดูวาล์วของ YANMAR วาล์วของ YANMAR ค่อนข้างแข็งนะผมกดแล้วรู้สึกแข็งกว่าของ Newholland เมื่อกี้ความยาวของกระดาษกรองเรามาดูกันดีกว่า ยาวแค่ไหน โอ้แต่ผ้ากรองหนาว่ะ โอ้ โห ยาวมาก ของ YANMAR ยาวมากครับ พันพุงผมได้สองรอบ ยาวของ Newholland นะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละ พอมาความสูงของเขามันไม่ถึงครึ่งของ Newholland เลยด้วยซ้ำ นี่คือแต่ว่าเขากระดาษเขาหนา ยาวมาก ทีนี้มาดูของ John Deere ของแท้ John Deere แกนกลางค่อนข้างถี่มากถี่มากๆละเอียดมาก แกนกลางในของ John Deere ละเอียดมากแทบจะไม่เห็นรูอะ รูมันจะเป็นแนวเสยซะมากกว่า เนี่ยรูมันจะเป็นแนวเสยซะมากกว่าของ John Deere ละเอียดมากมากมากทีนี้มาดูวาล์วของ John Deere นะมาดูวาล์วกัน แข็งมาก วาล์วตรงนี้แข็งมากแข็งสุดแล้ว โอ้โห กดยากอยู่ มาดูความยาวของกระดาษกรองของ John Deere อ๋อ พอๆกันกับนิวของ Newholland นะฮะ จะพอๆกันของ Newholland ประมาณ นั่นแหละประมาณเมตรห้าสิบพอๆกัน พอๆกันกับของ Newholland ทีนี้มาดูของ KUBOTA กันบ้างว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมมาให้ดูก็ แกนก่อน อ่ะ นี่คือแกนของ KUBOTA นะครับนี่ดูก็จะประมาณนี้ อ่ะมาดูวาล์วของ YANMAR ไอ้ของ KUBOTA ความแข็งก็พอๆกันกับของ YANMAR มาดูกระดาษของ KUBOTA จะยาวแค่ไหนนะฮะ โอ้ยยาวมากว่ะ ความกว้างพอๆกับ พอถอดออกมานะ พอถอดออกมาก็ มันกว้างกว่าของของ YANMAR หน่อยนึงอ่ะ กว้างกว่าของ YANMAR หน่อยนึง แต่ความยาวรู้สึกจะสูสีว่ะ ผมเทปคนยาวดิเนี่ยจับขั้วตรงนี้แล้วนะ เทสความยาวนะ เทสความยาวครับ เทสความยาวผ้ากองใครจะยาวกว่ากัน อุ้ยผ้ากองKUBOTAยาวกว่าว่ะ โอ้ อ่ะ เนี่ย ของKUBOTAชนะเลิศครับผ้าแม่งยาวกว่าใครเพื่อนเลย ยาวกว่าอีก ประมาณหกสิบเซนได้ โอ้ ยาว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  ความสูงของแผ่นกรองนะครับ ของ Newholland กินขาดนะครับ ของ Newholland เนี่ย ประมาณสามเท่าของ YANMAR ความสูง อ่าพอ อ่ะนี่คือผ้ากรองของแต่ละยี่ห้อโอ้ยเหงื่อแตกนี่คือผ้ากรองของแต่ละยี่ห้อ คลิปนี้ก็มาผ่าให้ดูว่าภายในกลัวกองอ่ะตัวกรองมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือหนึ่งเสื้อกรองใช่ไหมฮะมีเสื้อกรองมีเหล็กที่หุ้มอยู่เนี่ยก็คือเสื้อกรองอ่ามีตัวซีลก็น้ำมันออกก็น้ำมันเข้านะฮะแล้วก็มีอ่าแกนกรอง แล้วก็มีอ่ากระดาษกรอง แล้วก็มีวาล์วของกรองที่คอยอ่าปล่อยน้ำมันออกเวลากรองมันตันนั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยแล้วก็อย่าลืมเพจนะฮะเพจที่ผมเพิ่งเปิดมานะครับเพจ Tractor BOYz ก็ฝากไป กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับใน Facebook นะฮะเป็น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  Facebook Fanpage นะฮะขอลองไปกดติดตามกันด้วยแล้วกันรอบนี้ก็เหมือนกับ อารมณ์ เหมือนกับอยากมาทำให้เพื่อนๆดูผมอยากทำมานานแล้วเห็นเมืองนอกก็ทำกันก็เลยเออเฮ้ยเราลองมาทำในเมืองไทยดูบ้างว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า